สวัสดีครับแม่ครัวมน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้พามาปิกนิกเด้อพี่น้อง
ปิกนิกริมโขงค่ะ
เบิ่งบรรยากาศริมโขงพี่น้อง
มากินตำบักหุ่งริมโขง
เอาว่าเป็นให้พี่น้องเบิ่งอากาศดีๆริมโขงว่านะทางพุ่นกับฟังลาวพี่น้องเอ้ยนี่กับสะพานไทยลาวคักบ่พี่น้องพี่น้องพวกไหนเห็นบ่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเปิดให้แต่รถอันนี้ล่ะข้ามไปได้รถธรรมดาของชาวบ้านข้ามพันได้มีแต่รถส่งของควรใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปเลย มาพี่น้องแซลมอนได้หยังแซ่บๆเนาะกินมื้อนี้มาเบิ่งกัน ได้หยังกินเนาะวันนี้เนาะ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
ของแซ่บพี่น้องนี่นั่งสาดแบบง่ายๆเลยตำบักหุ่งกระถินอันนี้เขาเจ้าแถมมาให้บ่ได้เอาบ่ได้เด็ดเอาอยู่นี่เลยวันนี้เขาเจ้าแถมมา อันนี้มันยังกันมัน
ต้ม
อ่ะแล้วพี่น้องตั้งกล้องกันเลยเอา
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันบัดนี้
เอามาสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมา
ปิกนิก
คักขนาด
ลูกข่อยนอนเด้อพี่น้องค่ะ ลูกข่อยนอนในรถค่ะพี่น้องค่ะ บอกก่อนจะได้ถามหา นอนในรถ เปิดหน้าตรงหน้าต่างให้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
บ่ได้สตาร์ทเดี๋ยว
บ่ได้สตาร์ทค่ะ บอกไว้ก่อนซุ่มที่มักจับผิดดอกบ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ยอันลูกนอนในรถอีกแล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพะนะข่อยบ่ให้ลูกข่อยตายดอกพี่น้องข่อยฮักลูกข่อยข่อยดูแลลูกข่อยดีอยู่ มาค่ะมากินน้ำกันบัดนี้
มาพี่น้องมาหันกันลูกรับก็ได้กินน้ำกัน
ครับมันลังเมืองจะสะพานอยากขามลาว
ทำเหล้ากับฉีดวัคซีนเข็ม2ก่อน
เผ็ดเผ็ดจะเห็นบ่อันคอยว่าห้างต่อใต้สะพานสองห้างนะแม่นบ่
ก็แม่นแล้วใครกล้าเข้าใกล้แล้วมันสู้น้องมึงเพียงแม่นบ่ล่ะ
อันนี้ข่อยบ่ให้คนใส่หมกพริกเลยกินแบบนี้ มันจังบ่เล่งน้ำ
ไก่กันฮ้อนเลยพี่น้อง นั่งเบิ่งรถแล่นข้ามไปแล้ว
ข่อยออกมาข่อยบอกข่อยจะเอากล่องข้าวมานำเด้อพี่น้องข่อยนึ่งไว้แล้วเรียบร้อย ข่อยลืมข่อยเลยต้องซื้อข้าวกิน
เตรียมไว้เรียบร้อย
เออ ถ้วยบ่วงบัดเตรียมเบิด บัดกล่องข้าวพอลืมเอามา
ตำบักหุ่งมันแซ่บ
ถ้าข่อยไปซื้อหมากจกเนี่ยเด้อกินข้าวแล้ว จกเอาโอ้จะแม่นมันบ่เข้าอะไร ซื้อจกซื้อสายยาง ข่อยสิเฮ็ดข่อยสิปลูกผักขายพี่น้อง ข่อยสิหาอาชีพเสริม
มันยังกัดบักแอวข่อยไป มันใส่หมดหน่อย แดงไฟบ่ มีหมดเนี่ย กัดบักแอวคน จะมันแซ่บต้มซี้นเนาะ
ตอนแรกสิให้เฮ็ดต้มส้ม ไอ้เพชรเรากินต้มขม ก็เลยเปลี่ยนใจเอาต้มขมดีกว่า
ส่วนร้อนๆมันมีแฮงเลยพี่น้อง เอาน้ำมันเก่าข้ามไปนี่แม่
เอ้า ข้ามไปเถอะเนาะ
โอ้ เดี๋ยวว่าน้ำมันนี่ต้องข้ามจากไทยหมดแล้วเนาะ
ปตท.
ไม่ค่ะมาแต่ลาว
อืม แล้วน้ำมันของลาวเลยมีบ่แม่ปั๊มของลาวก็มีกันนะเนาะ
เจ้าแล้วมันก็บ่ฮู้
โอ้ น้ำก็จะไทยเหมือนของนั่นนี่เนาะ ไทยน้ำของมีแต่ไม้เนาะ ไฟฟ้า
ไม่ส่วนมากค่ะมาจากประเทศลาวไม่ ของไทยก็มีก็บ่ได้มีแต่ของลาว ก็มีทั้งสองอย่างแหละ อันใดขาดเหลืออยู่ทางลาวกับทางไทยส่ง
ช่วยไงค้าขายกัน
เขาเอิ้นประเทศพื้นบ้าน ไทยกับลาวเขาเป็นพี่น้องกันด้วยล่ะ
ค้าขาย บ้านพี่เมืองน้อง
ส่วนแรงงานไทยก็ส่วนมากก็สิมีแต่ต่างลาวก็มีแต่ลาวเขมรพม่าเฮานี่ล่ะ ส่วนหลายซุมเฮ็ดงานโรงงานน่ะ ซุมเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานน่ะ
แรงงานไทยในลาวมีบ่
มีแต่คนไทยไปเป็นคนเจ้านายเด้ล่ะส่วนมาก
แม่นบ่
ส่วนมากก็ ผู้เพิ่นมีเงิน เพิ่นก็ไปแต่งงานมีเมียคนลาว ก็ไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ลาว
อืม
คือแพทย์หมอก็ อยู่ทางไทยก็ไปทางลาว แพทย์หมอเต็มอยู่มีแต่คนไทยอยู่ในสวรรค์เฮานี่ก็ได้
เป็นหมออยู่พุ่น
ผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ สามารถเฮ็ดธุรกิจได้ ผู้เพิ่นมีเส้นมีสายว่าง่ายๆซะพี่น้อง
อืม เอาเป็นว่าเขารู้ว่ามีคนไทยอยู่พุ่นกับพ่อ
มีเงินยังบ่พอต้องมีเส้นมีสาย
มีคนรู้
ต้องมีคนรู้จัก มีหมู่มีพวกพาเฮ็ด
อืม
ไม่งั้นมันก็งานก็ราบรื่น ถ้ามีเงินบ่ฮู้จักไผก็เฮ็ดหยังยากคือกันพี่น้อง คือเฮ็ดงานเฮ็ดการหั่นล่ะ ถ้าเฮามีหมู่อยู่โรงงานเฮาอยากเฮ็ดงานโรงงานเฮาก็ให้หมู่เฮาฝากให้แบบนี้ล่ะพี่น้องทำนองคือกัน
สิง่ายกว่าแบบไปโดดเดียว
มันสิง่ายกว่ามีผู้แนะนำ
บัดมีหมู่แต่มันดีมัน สมมุติเรามีหมู่เป็นครูสอนเนอร์เซอรี่จังซี่เด็กน้อย ฝากลูกเฮาในเด้อน่ะก็แล้วแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ ง่าย
เฮ็ดหยังก็ต้องมีเส้นมีสายล่ะ
ในหู แซ่บ อันรถกระบะน้อยก็ไปได้นะ กระบะส่งของ
สงสัยรถส่งของอะ ข่อยละว่าปีนี้ค่ะ ฝนบ่ค่อยดีเท่าปีกายเนาะ สังเกตน้ำโขงมันแห้งเด้อ ปีกายน้ำขึ้นมาฮอดพี้นะ จำได้บ่ที่เฮาอยู่บ้านเช่าน่ะ อยู่ในเมืองน่ะ
น้ำมันเกือบท่วมตอม่อพุ่นเนาะ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเป็นอาทิตย์น่ะ
แม่น แล้วก็หนาวอีกปีกายเนี่ย ทำเดือนนี้มันหนาว
หนาวแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง รถน้ำมันเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณการติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ พี่น้องเอฟซีที่น่ารักของสาวลาวบ่าวอีสาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ